สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เลยกลางเดือนมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ก็จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ คุณผู้ชม มื้ออื่น พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็เตรียมตัวไปวัดไปวากันนะคะ คุณผู้ชม ถวายเทียนพรรษากันค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ผ้าอาบน้ำฝนแต่ค่ะ เพิ่นถวายกันเนาะค่ะเนาะ เป็นวันเข้าพรรษาค่ะ เตรียมไปวัดไปวาทำบุญค่ะ คุณผู้ชม ทำบุญแล้วก็ทำทานไปด้วยกันนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก่อนจะไปทำบุญกันเนาะค่ะ กะหาค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ ซื้อของถวายทานไปวัดค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เป็นลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม รวมหลายๆ เซียนด้วยกัน ห้าเซียนด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มันๆ กันแล้วกะเตรียมตัวไปวัดทำบุญกันค่ะ คุณผู้ชม เตรียม แล้วก็ปฏิบัติในช่วงเข้าพรรษานะคะ ใครจะปวารณาอะไรก็ตามใจชอบค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตามใจที่เฮาถนัดแล้วก็ทำได้นะคะ คุณผู้ชม แต่ก็อย่าเคร่งครัดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็ไปตามปกติค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาก่อนนะคะ ของวันที่ 19 กันเลยค่ะ เริ่มจากมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม มาดามคำนวณของงวดที่แล้วก่อนนะคะ คุณผู้ชม ของงวดวันที่ 17 ค่ะ ค่ะ เพิ่นให้มา 3 กับ 5 ค่ะ คุณผู้ชม ให้ 3 กับ 5 เข้าไปที่ 59 เด้อค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เข้าที่ 59 ตรงๆ เลยนะคะ คุณผู้ชม ไม่ต้องกลับเลยค่ะ เข้าไปล่างเนาะค่ะ ล่างของลาวพัฒนาค่ะ ตามเบิ่งมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ของวันนี้นะคะ คุณผู้ชม วันที่ 19 ค่ะ มาดามให้มาค่ะ คุณผู้ชม เปิดพัดลมกับปิวเนาะ มาดามให้มา 0 กับ 2 ค่ะ วันนี้ค่ะ 0 กับ 2 เป็นตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ รูด 0 ค่ะ คุณผู้ชม 0 มี 04 05 06 ค่ะ แล้วก็ 2 ก็มี 24 25 26 เน้น 04 แล้วก็ 24 06 แล้วก็ 26 ค่ะ แล้วก็สองตัวเบิ้ลค่ะ คุณผู้ชม ตัวเบิ้ล เบิ้ลที่ 22 แล้วก็ 00 นะคะ ค่ะ ส่วน 3 ตัวค่ะ มีสี่หางด้วยกันค่ะ เน้นสองหาง 024 025 026 แล้วก็ 002 เน้น 024 แล้วก็ 026 ค่ะ ตัวขีดเส้นใต้นะคะคุณผู้ชม ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือตัวเน้นนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาไว้เบิ่งค่ะ แนวทางนะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เอาค่ะ ของเซียนสกลค่ะ เซียนสกลคนอุดรนะคะ เซียนสกลคนอุดรให้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม เด่น 3 กับ 7 ค่ะ เด่น 3 กับ 7 จับคู่ใส่กันกับ 5 1 6 8 0 ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้มี 76 75 65 68 ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเด่นค่ะคุณผู้ชม ขีดเส้นใต้พร้อมนะคะ 76 75 65 68 เป็นตัวเด่น ตัวรองคือ 35 36 56 แล้วก็ 58 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะ สามหาง มี 367 357 แล้วก็ 576 ค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของวันที่ 19 ค่ะ แล้วก็ของที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้รูด 6 กับ 1 ค่ะ เข้าไปที่ 1 เนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครรูด 1 ก็ได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็กลับด้วยสินะคะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้เพิ่นจับคู่เลยไปเนาะค่ะ อันนี้ก็จับบ่ถึงค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะ มื้อนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชม ของเซียนสกลคนอุดรนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 ให้มาค่ะ วันนี้รูด 1 วิ่งรูด 1 กับ 3 ค่ะ จับคู่ให้ 91 01 11 92 02 12 93 03 13 เพิ่นเน้น 3 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 3 ก็มี 93 กับ 03 13 เนาะค่ะ เอาขีดเส้นใต้ให้อยู่ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ ของปู่ 07 งวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ให้มา 9 กับ 0 นะคะ ผู้ใดรูด 9 ก็อาจจะได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ไปถึง 59 เนาะค่ะ ก็ 59 ค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ อาจารย์ต้อยกลับมาแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยบอกว่า อันซุ่มเฮ็ดเอง ชงเองกินเองเนาะค่ะ อยู่บ้านค่ะคุณผู้ชม กะเข้านะคะคุณผู้ชม อาจารย์ก็เลยให้มาอีกคือเก่าค่ะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าเพิ่นมีชื่อตรงกันเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์มาค่ะคุณผู้ชม มีชื่อที่ตรงกันกับของอาจารย์ต้อยค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาในมื้อนี้เนาะค่ะ มีเบอร์ให้ด้วย ถ้าใครมีน้ำจิตน้ำใจนะคะ ที่ได้แนวทางของอาจารย์ต้อยไปค่ะ เพิ่นก็บอกว่าโทรหาเพิ่นได้เนาะค่ะคุณผู้ชม ตรงๆ เลยค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้มาวันนี้ค่ะ เด่น 7 กับ 8 นะคะ จับคู่ให้ 80 81 84 แล้วก็ 74 ค่ะ ตัวกลับค่ะคุณผู้ชม 08 18 48 แล้วก็ 47 ตัววินค่ะ เพิ่นให้ 7 กับ 8 มาวินกันกับ 012 3478 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ค่ะ เพิ่นให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ลาวพัฒนานะคะ ของวันนี้นะคะ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เอาแคปหน้าจอทีละคู่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ จะได้บ่ต้องหลายเต็มหน้าจอโทรศัพท์ของคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ขอให้มันๆ ปังๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็นำแนวทางไป ก็ขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมมันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะ ขอให้แตกแขนงเงินบาทเงินเบี้ยให้เป็นเงินร้อยเงินพันค่ะคุณผู้ชม ให้มีความสุขทั้งกายและใจทุกๆ คนค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปแรกนะคะคุณผู้ชมของลาวพัฒนา แล้วก็จะมีคลิปที่ 2 อีกค่ะคุณผู้ชม คลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2 ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel นำค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ